แอนนาเคลียร์ชัดๆหลังถูกถามว่าหมดตัวเพราะมิสแกรนด์จริงไหม เรียกว่าตอนนี้ค่ะแอนนากำลังอยู่ในช่วงของการโดนฟ้องร้องจากผู้เสียหายที่ซื้อทองกับแอนนาค่ะ กับข้อหาฉ้อโกงประชาชนและพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้แอนนาเองก็ออกมายืนยันแล้วว่าไม่คิดหนีแน่นอน และตอนนี้มีเงินและทรัพย์สินพอที่จะทยอยคืนให้กับผู้เสียหายได้ทุกคน ซึ่งจะเห็นว่าแอนนาค่ะก็พยายามไลฟ์สดขายของหาเงินทุกวัน และในขณะไลฟ์นะคะ ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ถามว่าแอนนาเนี่ยหมดตัวเพราะว่าทำมิสแกรนด์ใช่หรือเปล่าด้านแอนนาจะว่ายังไงไปฟังกันเลยค่ะ
จริงหรือไม่ที่ข่าวลือว่านางหมดเพราะไปทำเวทีนางงาม
เนี่ยพูดมาร้อยรอบละ
อ่ะเล่าให้ฟังเลย
อืม
ไปทำมิสแกรนด์เนี่ย จริงๆต้องจัดที่ เอ็ม จี ไอ Hall นะ ถ้ารวยจริงอ่ะ
อ่ะถูกต้อง
แต่ฉันไปจัดชลบุรี
ไปเช่า theater
ไปเช่า theater ที่มันถูก
ใช่แล้วที่สำคัญที่มันได้มากกว่านั้นคือไอ้น้ำพริกของของบอสแอนนาขายได้น้ำพริกอะเอาง่ายๆก็ต้องบอกมันเอาง่ายๆนะ
ๆทุกคนจำได้ไหมว่าวันที่อิงฟ้าชาลอตมาขายน้ำพริกแค่นานเนี่ย
อืม
แอนนาถามคำเดียวเลยนะ ไม่จำเป็นเลยที่บอสจะต้องเอาอิงฟ้าชาลอตมาไลฟ์กับแอนนาแต่บอสเมตตาแอนนามาก
ถูกต้อง อืม
เมตตาแบบโคตรเมตตา ให้อิงฟ้าชาลอตมาไลฟ์ขายน้ำพริก ฉันได้ค่าคอมสองรอบเกือบล้าน
อ่ะถูกต้อง
กูคืนหมดเลยค่ะ ค่าทำนางงาม
ถูก
ฉันได้คืนหมดเลยค่ะ
อ่า
แล้วถามคำเดียวเลย ตอนนั้นล้มเนี่ย จริงๆแล้วบอสจะไม่ไม่ต้องเดินเข้ามาช่วยก็ได้
จะเทก็ได้นะ
เทไปเลยก็ได้มึนไปเลยก็ได้
อืม ใช่
แต่บอสเลือกที่ทำยังไงรู้ปะ
มาสิ
โอนค่าตัวที่เล่นซีรีส์ให้ทันที
เพราะตอนแรกแอนนาบอกแอนนาไม่เอา
แอนนาบอกไหมนะไม่เอาแต่บอสแต่บอสก็โอนเงินให้ทันทีเลยค่าซีรีส์
ใช่ อืมอ่า
สองบอสเอานางงามให้นางงามมาจากต่างจังหวัด เพื่อที่จะมาช่วยนางไลฟ์สด
อันนี้เรื่องจริง
แอนนาถามเด็กๆว่าน้องวันนี้มีงานกันเหรอทำไมมารวมตัวกันเยอะจัง
อืม
ไม่มีงานค่ะบอสให้มาช่วยพี่แอนนา
แล้วบางคนทำงานมาทั้งวันแอนนา
แล้วพูดคำเดียวเลยว่าถ้าเจอแบบนี้เข้าไปอ่ะ ฉันพูดเลยนะมิสแกรนด์จะไม่มีวันที่ฉันลืม
อืม ถูกต้อง
ถ้าวันไหนฉันกลับมารวยเป็นพันล้านร้อยล้าน
ฉันก็จะอยู่กลับ
ฉันจะเป็นสปอนเซอร์ที่ใหญ่ที่สุดของมิสแกรนด์
อ่า
ฉันพูดเลยเพราะฉันรักมิสแกรนด์มาก แต่ไม่ได้หมายความว่าฉันจะเกลียดอีกเวทีหนึ่งเพราะฉันก็โตมาจากอีกเวทีหนึ่ง
อ่า
ดังนั้นอย่าเอาฉันไปขยี้แล้วมาเปรียบเทียบว่าหมดตัวเพราะเวทีนี้ กลับกันฉันได้โอกาสจากเวทีนี้
อืม อ่า
ที่ฉันหมดตัวเพราะฉันไม่รู้จักการบริหารงานบริหารเงิน ฉันประมาณตัวไม่เป็น ฉันไม่เชื่อคนคำพูด
อืม
พี่ไว้เตือน ทุกคนเตือนหมด
อืม
แอนนาบอกว่าไม่ได้หมดตัวเพราะมิสแกรนด์ค่ะ แต่มิสแกรนด์ทำให้แอนนามีรายได้มีเงินนั่นเองค่ะ